สวัสดีครับ ผมเอ็กธีรวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ อยากขายดีแบบไม่ต้องยิงแอดให้ทำตามนี้ครับ ใช้ได้กับทุกธุรกิจเลยนะครับ ให้คุณดูว่าคุณเป็นธุรกิจอะไร แล้วเราก็ไปอยู่ใน Facebook Group หรือไปอยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนั้นๆครับ เช่น ถ้าคุณเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ รับออกแบบตกแต่งอะไรอย่างนี้นะครับ คุณก็ไปอยู่ตาม Facebook Group หรือไปอยู่ตามกลุ่มที่เขาเกี่ยวกับอสังหาคนรักอสังหาคนชอบการตกแต่งห้องอะไรแบบนี้ครับ แล้วคุณก็ไปโพสต์ให้ความรู้เลย อย่าไปโพสต์ขายของนะครับ เดี๋ยวเขาไล่ออกจากกลุ่มเอานะครับ โพสต์ให้ความรู้อย่างเดียวครับ เช่นวิธีแต่งห้องแคบให้ดูกว้างนะครับ วิธีใช้สียังไงให้ห้องดูหรูขึ้น วางเฟอร์นิเจอร์แบบไหนนะครับ หรือถ้ามีใครเขาเม้นถามอะไรเนี่ย แล้วคุณตอบได้นะ คุณก็ไปเม้นตอบเลยครับ เช่น มีคนเม้นถามว่าอยากเปลี่ยนห้องให้ดูหรูขึ้นทำยังไงเขาอาจจะอัพโพสต์ไว้เห็นรูปห้อง คุณก็ไปเม้นตอบเลยครับว่าอ๋อเปลี่ยนหลอดไฟจากไฟนีออนยาวๆ ให้เปลี่ยนเป็น LED แบบนี้แบบนี้นะครับ ห้องจะหรูขึ้นพอทำแบบนี้นะครับ มันต้องใช้ความต่อเนื่องนะ พอทำไปเรื่อยๆนะครับ คนเขาเห็นคุณชำนาญด้านนี้ คุณตอบเรื่องนี้ไปบ่อยๆ คุณให้ความรู้เรื่องนี้ไปบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะลูกค้าพวกนั้นเนี่ยเขาจะแอด Facebook ตามคุณมาเองในเฟซเลยนะครับทำแบบผมเคยทำแบบนี้นะ หรือลูกค้าผมก็เคยทำแบบนี้แล้วได้ผลจริงๆนะครับ หรือ บางกลุ่มเนี่ยเขามีกฎว่าห้ามโพสต์ลิงก์เพจใช่ไหมห้ามโพสต์ขายของนะครับ ไม่เป็นไรครับ คุณไม่ต้องโพสต์ขายของ คุณให้ความรู้ไปเรื่อยๆ ตอบคอมเมนต์ไปเรื่อยๆ คนที่ดูเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาจะรู้เองเลยครับว่าคุณชำนาญด้านนี้แน่ๆทำธุรกิจด้านนี้แน่ๆ เขาอยากรู้จักคุณยังไงเขาก็แอดเฟซมาหาคุณอยู่ดีครับ อันนี้เป็นวิธีได้ลูกค้าที่ตรงกลุ่ม แล้วก็เป็นคนที่มีความต้องอาจจะมีความต้องการซื้ออยู่แล้วนะครับ ลองทำแบบนี้ดูนะครับแอดไปตามกลุ่มเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้ความรู้ในกลุ่มนั้นๆ โอเค มันอาจจะไม่ได้ผลทันทีเหมือนตอนยิงแอดนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถเรียกลูกค้ามาได้อีกทางหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญคือคุณต้องทำสม่ำเสมอนะครับ